ส่วนเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อมนะ จะบอกตรงๆว่าตัวเองเป็นมัคคุเทศก์นะคะ รัสเซียนะ แล้วก็เป็นมัคคุเทศก์ทั่วไปด้วยคนไทยด้วย ตอนอยู่กับสังคมเนี่ยเอาเปรียบมากๆเลยค่ะ เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็กอบโกย อยู่กับสังคมนี้ไม่ได้เป็นที่พึ่งให้ใครเลย จะอยู่ยังไงให้ตัวเองรอดเท่านั้นเอง แล้วก็จะอยู่มีอะไรก็เผื่อแผ่แค่ครอบครัว ไม่เคยเผื่อแผ่แบ่งปันใครเลย เห็นคนอื่นเป็นแค่คนรู้จักที่เราจะเอาประโยชน์จากเขาเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนบ้านก็แทบจะไม่มีเลย แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะคะ เรามารู้แล้วว่าจริงๆแล้วนะคะ สังคมมนุษย์เนี่ยก็คือการอยู่ร่วมกันกับหมู่มิตรดีเนี่ยแหละค่ะ ทำอะไรร่วมกันแล้วก็หัดที่จะไม่เอาแต่ใจตัวเอง ตรงนี้สำคัญที่สุด เพราะการที่จะเอาแต่ใจตัวเอง คิดว่าตัวเองมีรายได้ มีเงินเลี้ยงตัวเองได้ ก็จะเอาแต่ใจตัวเอง อยากได้อะไรก็ไปซื้อมา เคยนะคะ อยากได้มากๆไปซื้อมา พอของมาถึงมือแล้วอะ มันไม่ได้มีความรู้สึกดีใจเลย นั่นเป็นสิ่งที่หลอกเราจริงๆค่ะ เป็นความสุขปลอมๆ ที่หลอกให้เราอยากได้ แล้วเราก็โกยตังมาเยอะๆ เอาตังจากนักท่องเที่ยวมาเยอะๆ หลอกให้เขาซื้อของ แล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ได้เยอะนะคะ ได้เงิน ถ้าเป็นมัคคุเทศก์นี่ก็จะบอกว่าได้เงินรายได้มาเป็นแสนแหละค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าใครจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างไร บังเอิญไหมก็โชคดีเนาะ ตอนอยู่ข้างนอกก็ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยไงคะ มีอะไรก็ให้ครอบครัว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการอยู่กับหมู่มิตรดี การทำกับสิ่งดีงามร่วมกันเนี่ยค่ะ จะทำให้ได้ประโยชน์สูงสุด สามารถที่จะสอนให้เราพึ่งตนเองได้ แล้วก็ไปช่วยผู้อื่นได้ ยิ่งช่วงโควิดช่วงนี้นะคะ จำเป็นมากๆ ถ้าช่วงโควิดนี้เราไม่มีเพื่อนเป็นหมู่มิตรดีเลย ที่จะมาเสียสละ ความดีงามจะไม่เกิดขึ้นในโลกเลย เพราะทุกวันนี้ก็จะเห็นนะคะ เขายังทะเลาะกันอยู่เลยค่ะ เขายังยิงกันอยู่เลย เขายังเอาเปรียบกันอยู่เลย เรานะหมู่มิตรดีแม้น้อยนิดในประเทศไทยก็มาทำสิ่งดีร่วมกัน จะทำให้ชาติเจริญ แล้วก็โลกนี้ปลอดภัยจากภัยพิบัติโควิดได้นะคะ